สวัสดีครับวันนี้นะครับ BLU-VOLTZ นะครับเราก็ได้มีโอกาสอันดีนะครับที่ได้มาพูดคุยกับผู้เข้ารับบริการที่เข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดสำหรับแบตใหม่กับเรานะครับเราอยู่กับคุณสมภพนะครับรถที่นำเข้ามารับบริการเป็นรถรุ่นไหนนะครับ Camry
แคมรี่
ถูกไหมฮะปี 2012 เครื่องยนต์
2012
2.5 ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก่อนที่จะเข้ามารับบริการรถอาการเป็นยังไงบ้างฮะ
ยังไม่ขึ้นไฟโชว์แต่มีความรู้สึกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันต่ำลงต่ำลง ขึ้นเร็วลงเร็ว แล้วบางครั้งชะลอชะลออยู่มันแบตมันหมดปุ๊บสตาร์ท กระตุกขึ้นมาเนี่ย เราก็ว่ามันมีผิดปกติแล้ว
อืมอืม
เรื่องแบตเตอรี่เนี่ย
อืม
แล้วสักพักหนึ่งก็ไปเข้าไปศูนย์ไปเช็คระบบมันก็ขึ้น error ฟ้อง
อืม
ว่าให้ควรเปลี่ยน
อืมอืม
แต่หลังจากนั้นมาไม่นานก็ประมาณ2 วัน3 วันก็ ขึ้นไฟโชว์ละ
อืมครับ
เช็คไฮบริดละ
แบตลูกเนี้ยครับใช้มาได้สักกี่ปีอะครับ
ครั้งแรกถอยมาแรกๆสี่ใช้ประมาณ3-4 ปีเปลี่ยนไปลูกหนึ่งอยู่ในประกัน หลังจากนั้นมา6-7 ปีได้ไหม
อืม
ที่มาเปลี่ยนเป็นลูกเนี่ยเป็นลูกที่สาม
ครับ
ใช้ประมาณ
ถือว่าลูกที่สองนี่ก็ใช้มาได้นานเหมือนกันเนาะ
นานมากนานมาก
หลังจากเปลี่ยนมาลูกแรกอะครับนับมาจนลูกที่สองเสียเนี่ยมันใช้ประมาณสักกี่แสนโลอะ
ผมว่าเกือบ200,000ได้นะ
อืม
จากลูกสองที่จะเปลี่ยนลูกสามนี่ใช่ไหม
ครับ
ผมว่าได้
ถือว่าใช้ได้นานเหมือนกันเนาะทำไมถึงใช้ได้นานแบบผมอยากรู้วิธีการขับขี่วิธีการใช้รถน่ะใช้ยังไงอย่าง
อืม
เราจะพบว่าปัญหามันมีอยู่หลายอย่างอยากรู้วิธีการขับรถของคุณสมภพขับรถยังไงอะครับ
ข้อแรกคือถ้าเกิดว่าเราจอดอยู่เราขับมาแล้วเราจอดเราอย่าเพิ่งดับเครื่อง
อืม
รอให้แบตเตอรี่เนี่ยมันขึ้นสีเขียวเมื่อไหร่แล้วเครื่องหยุดทำงาน แล้วถึงจะกดสวิตช์ปิดเครื่อง
อืม
มันก็จะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่
อ๋อครับ
ประมาณนี้ที่ว่าที่ใช้เป็นหลัก
ครับแล้วการขับขี่เป็นยังไงครับแบบปกติเป็นคนขับรถเร็วไหมฮะ
ไม่เร็ว
ไม่เร็วใช่ไหม
ก็ 100 110ประมาณ110 120 แล้วแต่บางครั้งอยู่90
อืมอืม
100ประมาณเนี้ย
ส่วนใหญ่รถใช้ในเมืองไหมครับหรือใช้ออกต่างจังหวัดด้วย
ผมอยู่ต่างจังหวัด
ดูแล้วขับต่างจังหวัดมันจะขับได้ยาวกว่า
ยาวกว่ายาวกว่า
โอกาสที่จะเกิด Memory Effect จากการชาร์จไม่เต็มที่เนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นรถต่างจังหวัดมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวกว่ารถในเมืองใหญ่
ใช่ ใช่ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ไหมครับที่คุณสมภพทำนะถูกต้องเลยก็คือการดับเครื่องในจังหวะที่รอให้เขาชาร์จเต็มก่อนเครื่องยนต์ดับแล้วตัดเข้าไฟฟ้าแล้วเราค่อยดับเครื่อง
ค่อยดับเครื่อง
อันนี้คือสิ่งที่ทำมาตลอด
ทำตลอด ทำตลอดเลยครับ
รู้ รู้วิธีการตรงนี้มาจากไหนอะครับ
จาก ผมก็สังเกตจากเปลี่ยนลูกที่สองนี่แหละ
อืมอืม
เพราะลูกที่แรกนี่ผมก็น่าจะแบบ จอดแล้วบางครั้งก็ดับเลยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องแบตเตอรี่
อืม ครับ
พอเปลี่ยนลูกที่สองมาแล้วผมก็นั่งดูว่า มันนั่งคิดว่าเราถนอมแบตเตอรี่อย่างนี้ต้อง แล้วเราไปปิดกลางคันเนี่ยเครื่องมันจะกระตุกแล้วมันจะหยุด
อืมอืมอืม
ก็เลยจับจากจุดตรงนั้นมาก็เลย
ครับ
มาทำลักษณะแบบเนี้ยคือให้มัน ชาร์จให้เต็มเลยเสร็จเรียบร้อยดับเครื่อง
เราจะเห็นเนาะว่าลูกแรกนะครับแบตเตอรี่ลูกแรกใช้ได้อยู่ประมาณสัก 3-4 ปีใช่ไหมครับ
3-4 ปีใช่
3-4 ปีก็คือ ถึงปลายทางปุ๊บดับเครื่องทันทีแต่พอลูกที่2นี่ใช้ได้6 ปีถึงปลายทางปุ๊บรอสัก
รอ
รอจนกว่าเขาจะ
รอจนเครื่องดับเองรอให้ไฟมันชาร์จเต็มมันดับ
เครื่องดับ ใช่นี่ก็เป็นสิ่งที่ BLU-VOLTZ เองเราพยายามที่จะ เขาเรียกแนะนำการใช้รถการใช้แบตเตอรี่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงตัดสินใจมาเลือก BLU-VOLTZ อะครับผม
ก็ศึกษามานาน ตั้งแต่ช่วงเปิดใหม่ๆแรกๆก็ดูว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราใช้รถไฮบริดเนี่ย สักวันเราต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ถ้าจะเปลี่ยนเข้าศูนย์เนี่ยราคามันสูง เราก็ดูแหละ ที่ข้างนอกดูว่าไหนอาจจะได้ถูก
ครับ
เราก็ดูไว้ก่อน
อืมอืม
พอถึงเวลาก็ลอง พอมีปัญหาเกิดลูกที่สามที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็เลยเช็คทั้งสองที่ศูนย์ด้วยที่นี่ด้วยแต่ที่นี่ให้ประกัน3 ปี แบตเตอรี่ใหม่แล้วราคาถูกกว่าศูนย์ก็เลยเลือกที่นี่
อืมโอเค ดูได้ดูรีวิวอะไรมา
จากดูรีวิวจากที่ของบูโวนี่แหละ
ครับ ครับแล้วนอกเหนือจากศูนย์นี้ได้เทียบกับที่อื่นไปบ้างไหมครับ
ไม่
ไม่เลย
มาแค่สองที่
แปลว่าเทียบระหว่าง BLU-VOLTZ กับศูนย์เลย
ใช่ใช่
อ๋อโอเคได้ครับ
เพราะที่อื่นเราไม่รู้มาตรฐานหรือเปล่าเราไม่รู้
แล้ววันนี้มารับบริการกับ BLU-VOLTZ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็โอเคครับดีครับ
<laughs> อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ใช้รถไฮบริดเหมือนกันบ้างอะครับ
ได้ความรู้ ก็ลองปฏิบัติดูเหมือนที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ มันน่าจะช่วยยืดอายุของแบตเตอรี่ได้มากมาก ไม่มากก็น้อยอะครับ
อืมอืมครับผม
เพราะว่าการดับเครื่องแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังชาร์จอยู่เนี่ย มันก็เสียหายไปสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะช่วยได้ครับ
ครับก็หลังจากนี้เนาะก็แนะนำคุณสมภพในเรื่องของการ maintenance หลังการติดตั้งไปแล้วสำหรับแบตใหม่ก็ปีหนึ่งถึงปีครึ่งนะครับเข้ามาสักครั้งหนึ่งเพื่อให้
อืม
เข้ามาตรวจเช็คการทำงานของแบตเตอรี่การทำงานของระบบทำความสะอาดตัวพัดลมเนาะมันเป็นอุปกรณ์ระบายความร้อนแล้วก็ตัวบัสบาร์สะพานไฟ
อืม
นะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวเราออกไป test รถกันดีกว่า